ปรับให้เราทันทีตอนนั้นเลยพอหลังจากนั้นเสร็จเรามีคนที่ว่าเราแนะนำหรือขายสินค้าไปครบ20ชิ้นแล้วนะคะพอหลังจากนั้นค่ะพอแนะนำครบ20ชิ้นแล้วเราแนะนำทั้งหมดเลยค่ะทั้งองค์กรเลยนะคะครบ500ชิ้นค่ะเราจะเปลี่ยนสถานะขึ้นเป็นอัลติเมททันทีนะคะ แล้วทีนี้ค่ะเรามาดูกันนะคะเราค่ะ เรา มีสถานะเป็นเบสิกนะคะเพราะเราแนะนำเอง1 ถึง 19ชิ้นเท่านั้นนะคะ ทีนี้ค่ะในเมื่อเราแนะนำ1 ถึง 19ชิ้นเราเป็นสถานะเบสิก เราไม่แนะนำ B1 ค่ะ เราไปแนะนำ2คนเลยนะคะ B2 อ่ะแล้วเราก็ไปแนะนำอีกคนนึงนะคะ B3 เนาะ ตรงนี้นะคะเรามีค่าคอมกลับเข้าบัญชีเราเลยไม่ต้องถอนไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นบริษัทจะเป็นฝ่ายโอนให้เราเลยนะคะ244วันนี้นะคะขอใช้สินค้าที่เราจะซื้อในหมวดของ Youpik Choice 999 บาทนี้นะคะ ทุกท่าน ขอใช้ราคานี้นะคะส่วนอย่างอื่นยังไม่ต้องพูดถึงจะได้เข้าใจง่ายนะคะทีนี้ค่ะเราลองมาผ่าแผนกันต่อไปนะคะเราเป็นเบสิกค่ะเพื่อนเราก็เป็นเบสิกเพื่อนเราก็อยากชวนถูกไหมคะเขาก็ไปชวน B4 มาค่ะไปชวน B5 มาค่ะ ตรงนี้สังเกตไหมคะ เราอยู่สถานะเดียวกันเราเพิ่งเริ่มต้นทำงานเหมือนกัน B1 รับค่าคอมเหมือนเราเปียบเลย นะคะแล้วเราเป็นฝ่ายแนะนำ B1 เราได้รับอะไรคะ ตรงนี้ไม่ได้รับนะคะไม่ได้ค่ะ ตรงนี้ไม่ได้รับค่าคอมในส่วนที่เราสร้างไว้เลยนะคะแต่ว่า เราสามารถสร้างองค์กรไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ สร้างเพื่ออะไรคะ สร้างเพื่อสร้างฐานไว้ให้แข็งแกร่งไม่เป็นไรค่ะตราบใดที่เรายังเป็นแค่เบสิกไม่ต้องคิดอะไรนะคะทำไปเรื่อยๆค่ะแล้วมาดูกันนะคะ B3 B3 ปกติทุกคนถ้าซื้อสินค้าในส่วนของ999แล้วเป็น Youpiker ในสมาชิก VIP แล้วซื้อสินค้าทั่วไปค่ะ ซื้อสินค้าทั่วไป 1,000 บาท ทุกคนมีสิทธิ์ซื้อสินค้าช่องทั่วไปนะคะสินค้า 1,500,000 รายการวันนี้ ทุกคนมีสิทธิ์ซื้อได้หมดเลยนะคะ B3 ก็จะได้รับค่าคอมไป 10% ถูกไหมคะ 10% อยู่ที่เท่าไหร่คะ100 บาท เราเหมือนเดิมค่ะแนะนำ B3 เราควรจะได้ตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะ 10% แต่เราไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเราเป็น basic ชน basic ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ถ้าวันนี้เกิดเราแนะนำครบ 20 รหัสเมื่อไหร่ นะคะ เราแนะนำเลย พอเราแนะนำครบ 20 ปุ๊บนะคะ บริษัทจะปรับสถานะของเรามาเป็นซูเปอร์ทันทีนะคะ ใช้ตัวย่อว่าตัว S นะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ เราไปต่อกันเลยค่ะ ว่าซูเปอร์ดียังไงนะคะ อันนี้ครูพี่นึกลบเลยนะ เราไปดูกันนะคะว่าซูเปอร์ดียังไง นะคะ ซูเปอร์ค่ะ วันนี้นะคะเราใช้คำว่าเราดีกว่าเนาะเราจะได้รู้ว่าตัวเราเองนะคะ เราค่ะ เราเป็นซูเปอร์เพราะว่าแนะนำครบ 20 ชิ้นค่ะ บริษัทจะปรับสถานะเราเป็นซูเปอร์ทันทีนะคะ เราเหมือนเดิมค่ะ เมื่อกี้เราชวน B1 มาใช่ไหมคะ เราชวน B2 มาค่ะ เหมือนเดิมเลย ตรงนี้นะคะ 244 เราได้ไปแล้วตั้งแต่ต้นถูกไหม ถูกไหมคะ เราได้ไปแล้วค่ะ เราได้ไปแล้ว เราได้ไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ B1 กับ B2 เห็นเราขึ้นซุปเปอร์ หรือเราแนะนำครบ 20 คน B1 ก็อยากชวนด้วยถูกไหมคะ B1 ก็ชวนใหญ่เลยค่ะ ชวน B2 B3 B4 B5 ชวนอยู่นั่นแหละเนาะ เพราะเขาเองเขาก็ต้องปรับสถานะขึ้นไปเหมือนกันถูกไหม B1 ได้รับค่าคอมเหมือนเราเลยค่ะ เหมือนตอนเราเป็น basic นะ ได้รับค่าคอมไป 244 เหมือนกันเลยค่ะ นะคะ ทีนี้ค่ะ เรามีสถานะเป็นซูเปอร์ แล้วก็ B1 ยังเป็น basic อยู่ ทีนี้เราสังเกตดูนะคะ 244 ไหลขึ้นไปหาเราด้วยค่ะ 244ไหลขึ้นไปหาเราด้วยค่ะดีไหมคะ ดีไหมคะตรงนี้ นะคะเหมือนกันค่ะ B2 ก็เหมือนกันค่ะ B2 ก็ขยันชวนมากๆเลยนะคะ B2 ชวนมาครบ20ชิ้นเลยค่ะวันนี้ พอ B2 ชวนมาครบ20ชิ้นเมื่อไหร่นะคะบริษัทจะปรับสถานะ B2 เป็นอะไรคะ เป็นซุปเปอร์เหมือนกันค่ะ นะคะตรงนี้ไม่ใช่แล้วนะคะ B2 กลายเป็นสถานะซุปเปอร์เหมือนกันนะคะทีนี้ค่ะถ้า B2 ชวนมา1รหัส2รหัส3รหัส10รหัส ตรงนี้นะคะ เราไม่ได้รับแล้วนะคะเราไม่ได้รับแล้วค่ะ นะคะแต่ไม่ต้องตกใจค่ะตรงนี้เราไม่ได้รับแต่บริษัทยังจ่ายให้เราในลักษณะซุปเปอร์ชนซุปเปอร์อยู่ดีถูกไหมคะ จ่ายแบบไหนคะวันนี้ค่ะถ้าซุปเปอร์มีมา10รหัส บริษัทจ่ายให้รหัสละ50บาทค่ะ วันนี้ลองคูณนะคะ1คูณ5เท่ากับ5ใช่ไหมคะ0ใส่เข้าไป2ตัวค่ะ เท่ากับ500บาทค่ะ จ่ายเป็นรายเดือน อยากถามว่าทำอะไรคะ ทำงานอะไรได้รับรายเดือนแล้ว แต่ถ้าวันนี้ค่ะถามว่าซุปเปอร์เราจะอยู่แค่20รหัสไหม ตัวเราเองเรายังไม่อยู่แค่20เลยถ้าสมมุติวันนี้ซุปเปอร์มาที่20รหัส ถ้ามา20รหัสเกิดอะไรขึ้นคะก็เหมือนเดิมค่ะคูณรหัสละ50บาท ถูกไหมคะ5 2 10 0 2ตัวค่ะ 1,000 บาท เห็นไหมคะ บริษัทก็ยังจ่ายอยู่ดี ตรงนี้ค่ะวันละ20รหัสที่ซุปเปอร์ทำมาเราได้รับด้วยค่ะ 1,000 แล้วต่อไปยังไม่จบแค่นี้นะคะเราหยุดชวนไหมคะ เราไม่หยุดชวนค่ะ เราก็จะชวน21 22 23ต่อไปเรื่อยๆถูกไหมคะ เมื่อกี้เราเป็นเบสิกเราได้รับค่าคอม244แต่ตอนนี้ค่ะเราได้รับค่าคอมเบิ้ลทันทีค่ะ คูณ2ค่ะ เท่ากับเท่าไหร่คะ 488 บาท ถามคำหนึ่งค่ะวันละ500วันละพันเป็นไปได้หรือยังคะ ต้องการวันละ500ชวนมา1คนค่ะ ต้องการมา1,000ชวนมา2คนค่ะต้องการมา 2,000 ชวนมา4คนนะคะ เห็นไหมคะเป็นซูเปอร์ดีแบบนี้เอง เห็นไหมคะ B3 ก็ไม่น้อยหน้าค่ะเห็นเราชวนก็ชวนบ้างนะคะ ชวน B7 B8 อะไรของเขามาเรื่อยๆนะคะ B3 ก็ได้รับไปเหมือนเดิมค่ะ เท่ากันเลย เราทุกคนที่อยู่สถานะนี้ได้เท่ากันหมดตราบใดที่ B1 ค่ะยังไม่ถีบตัวเองขึ้นซูเปอร์ ตรงนี้ค่ะ B3 แนะนำแล้วเนี่ย ใครได้ด้วยคะ B1 ได้ไหม B1 ไม่ได้ค่ะแต่คนที่ได้คือเรา เงินไหลเข้าไปหาเราค่ะ ดีไหมคะ ดีไหมคะ ตรงนี้ดีแล้วยังไม่พอ เราไปดูกันต่อนะคะว่าถ้าเราแนะนำแล้วก็ทีมแนะนำด้วย ครบ500เมื่อไร ครบ500เมื่อไรเกิดอะไรขึ้นคะ เกิดอะไรขึ้นคะ แนะนำทั้งทีม ครบค่ะ500 ชิ้น สถานะจะปรับเราขึ้นเป็น Ultimate ทันทีค่ะไม่มีเงื่อนไขไหนแล้ว เรา ถูกปรับขึ้นเป็นสถานะ Ultimate แล้วเมื่อกี้เราแนะนำไว้แล้วใช่ไหมคะ B1 Super 1ถูกไหมคะ รับค่าคอมไปแล้วด้วย244ตัวน้อยๆเนาะรับค่าคอมไปแล้วตั้งแต่แรกถูกไหม ทีนี้เรามาดูกันก่อนค่ะเราเปิดใหม่เลย เปิด B2 เลยค่ะ เมื่อกี้เราได้รับค่าคอมไปแล้วใช่ไหม เวลาเราเป็นซูเปอร์เราแนะนำ B2 เราได้รับไปแล้ว488แต่ตอนนี้เราค่ะแนะนำใหม่ แนะนำคนใหม่เลย B2 อันนั้นยังอยู่กับเราเหมือนเดิมรับเงินไปแล้วแต่ตอนนี้ค่ะเมื่อกี้เราได้รับคูณ2ไปแล้วแต่ Ultimate จะได้รับเพิ่มเป็น 60% ค่ะ วันนี้นะคะตัวครูพี่นึกเองยังอยู่ในสถานะของซูเปอร์ ขอใช้คำว่า 60% ก็คือ600 บาทก่อนนะคะ ได้รับค่าคอมเข้าไปค่ะแนะนำ1คนได้รับค่าคอมเลย600 บาท แนะนำ2คนรับค่าคอม 1,200 บาท ก็ยังไม่จบแค่นี้เหมือนกันนะคะ B1 ก็ยังชวนอยู่ปกติเลยนะคะ B1 ชวน B3 B4 นะคะ B1 ก็รับเหมือนเดิมละค่ะ B1 นี่เป็นคนเดิมของเราเลยนะคะ เขาก็ได้รับค่าคอมเหมือนเดิมค่ะแต่ตรงนี้แตกต่างแล้วเพราะอะไรคะเพราะเราได้เป็น Ultimate แล้ว ทุกคนที่ B1 แนะนำมา เราจะได้รับค่าคอม เท่าไรคะ เท่าไรคะ จ่ายให้ Basic ไป244 Super ไม่มีตัดเราเป็น Ultimate เราได้รับด้วยค่ะ337 บาท ใครชวนคะ B1 ชวน ดีไหมคะตรงนี้ ดีไหมคะ ค่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะซูเปอร์ค่ะ ซูเปอร์1นะคะ ชวน B 499 ชวน B 500แสดงว่าซูเปอร์นี้บริษัทจะปรับสถานะเขาเป็น Ultimate เท่ากับเราถูกไหมคะ มาดูกันนะคะตรงนี้นะคะพลาดไม่ได้กระพริบตาไม่ได้เลยนะคะตรงนี้คือไฮไลท์แล้วค่ะ ถ้า B1 แนะนำมา1คน2คน3คน เราได้เหมือนเดิมไหมคะรายได้ เราได้ไหมคะ รายได้จากปกติถ้าแนะนำมา1คนถ้าเป็นซูเปอร์เราจะมีค่าคอมกลับมา เท่าไหร่คะ100 บาท ส่วนต่าง100 บาทจากซูเปอร์ ซูเปอร์แนะนำ1คนอ่ะเราเขียนไว้ในที่เข้าใจเนาะ ถ้าซูเปอร์แนะนำมา1คนเราได้รับ100 บาทใช่ไหม แต่ตอนนี้เขาขึ้น Ultimate แล้ว เราได้รับอยู่ไหมคะ Ultimate ชน Ultimate ไม่ได้รับค่าคอมแล้วนะคะในลักษณะของรายวัน แต่ยังเหมือนเดิมค่ะเราจะเปลี่ยนสถานะการจ่าย ให้เป็นรายเดือนค่ะ รหัสละ50 บาท อันติเมตชวนเราได้รับด้วยรหัสละ50 บาท วันนี้ค่ะเป็นไปได้ไหมคะ อันติเมต500 คนมาวันนี้50ชิ้นหรือ50รหัส คิดว่าเป็นไปได้ไหมคะ50 ชิ้น ชิ้นละ50 บาทเอา5คูณ5เลยค่ะ5 5 25ใช่ไหมคะ นับเลยค่ะ0 1 2วันนี้ค่ะเราจะมีรายได้อะเข้ามา 2,500 บาท เป็น จ่ายค่าคอมเป็นรายเดือน บอกแล้วไงคะ ทำอะไรได้คะ ทำอะไรได้รายเดือนเพิ่มคะ ซูเปอร์คือคนเดิมของเรา B1 คือคนเดิมของเราจนกระทั่งวันนี้เขาปรับเป็น Ultimate ก็คือคนเดิมของเราถูกไหม ทีนี้ค่ะเรามามองต่อไป ถ้า1 ถึง 2 ปีหรือตีไปให้5 ปีเลย Ultimate ของเราจะมาวันละ100 รหัสเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ไหมคะ เป็นไปได้แน่นอนค่ะองค์กรหนึ่งองค์กรทีมหนึ่งทีมถ้าเราทำให้เขาเข้มแข็งอยู่เหมือนทุกวันนี้ ถ้าเราทำให้เขาเข้มแข็งอยู่100 รหัสถือว่าน้อยเลยเอาเรามาดูกันนะคะเอาขั้นต่ำแล้วกันเอา1คูณ5เท่ากับ5 0 1 2 3ถูกไหมคะ3ตัว เท่ากับ 5,000 บาท 5,000 บาทนี่คือ1วัน ทีนี้เรามาดูกันค่ะ1เดือนเท่ากับ30วันค่ะ คูณด้วยวันก็คือ 5,000 บาทนะคะ ไฮไลท์เลยนะคะเรามาดูกันนะคะเอารายได้ขั้นต่ำเลยเอาความเป็นจริงค่ะเอาความเป็นไปได้ค่ะไม่ต้องเวอร์วังกว่านี้เอาแค่ 5,000 บาทถ้า 5,000 บาท30วันลองคูณดูสิคะ5 35ค่ะ5 35 0 1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว0 1 2 3 4เท่าไหร่คะ 150,000 Ultimate 1คนทำงานสบายๆมีรหัสเข้ามา Ultimate ละ100 รหัสต่อวัน เดือนหนึ่งเรามีรายได้เข้ามาเป็นรายเดือนให้เรา 150,000 บาทเอ้ย 150,000 บาท นะคะ ทีนี้ค่ะเรามาดูค่ะว่าเป็นไปได้ไหมคะ5 ปีต่อไป 5 ปีต่อไป เราสร้างอัลติเมตมา10คนค่ะ10คนคูณด้วยเมื่อกี้นะคะ 150,000 บาท อันนี้เอารายได้ขั้นต่ำนะคะเอาขั้นต่ำมาเลยค่ะ ทุกคนคิดว่าเป็นไปได้ไหมคะ ลองช่วยๆคูณกันนะคะ1คูณ5เท่ากับ1คูณ15เท่ากับ15 0 1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัว ช่วยกันใส่ช่วยกันคิด นะคะ4 5ตัว5ตัวเกินไหม เกินไหมคะถ้าเกินขอโยกยอดมาตรงนี้นะคะ15 0 1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัว เนี่ยค่ะ ลองดูง่ายๆนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นไปได้ไหมคะถ้าเรามองที่รายได้ขั้นต่ำของเรา วัน100รหัสต่ออัลติเมต ทุกคนคิดว่าเป็นไปได้ไหมคะ ทุกคนว่าเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้อยู่แล้วค่ะ